กราบสวัสดีครับ ช่องช้างพังยายเกต เช้านี้ก็เพิ่งเสร็จจากงานนะครับ เราจะไปดูยายกันนะครับ ก่อนจะไปดูยายนะครับ เราดูทิวทัศน์ธรรมชาติไว้ก่อนครับ ช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับสองวันอาจจะลงคลิปทีนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ โจรมันเยอะครับขโมยมันเยอะครับต้องนอนเฝ้าอย่าง สองคืนเลยครับยังไม่ได้นอนเลยผม กลางวันก็นอนไม่ค่อยหลับ กลางวันก็ต้องไปเฝ้ายางด้วย เขาเรียกว่าไงหมดก๊อก น็อกครับหมดก๊อกเลยไม่ได้มาถ่ายคลิป แต่วันนี้ มาถ่ายคลิปให้หน่อยครับเดี๋ยว เอฟ ซี ยายคิดถึง เดี๋ยว เอฟ ซี ยายคิดถึงยาย ยายทำอะไรอยู่ไม่รู้เลยนะ มันก็งงเหมือนกันครับโจรสมัยนี้ มือตีนก็ดี ไม่ยอมทำมาหากิน จ้อง แต่ จะเอาแต่ของคนอื่น เหนื่อยใจครับ อาชีพกรีดยางนะครับ ก็คงจะเข้าใจกันอยู่นะครับ แล้วหน้านี้หน้าฝนนะครับ ไหนต้องสู้กับฝน ไหนจะมาคอยระวังขโมยอีก เหนื่อยเหนื่อยครับ ไอ้เอกมึง <laughs> เพื่อนเพื่อนครับ เจอเพื่อน นะครับชีวิตชาวไร่ชาวสวน อ๋อยาย ว่ายายได้ยินเสียงผมยายจะเดินมาไหม หันหน้ามาครับ จำได้กระทั่งรถไปเลยยายเหรอ หันหน้ามองนะครับ ยายจำได้กระทั่งรถ ตาเอ๋ยายจ๋า มาแล้วครับมาแล้ว ขอไฟไล่ยุง ยายจ๋า ทำอะไรอยู่นะ ได้มาหาสองวันคิดถึงจังเลย ฮะ ยังไม่ก็ยาเหรอ กล้วยหมดเหรอ ฮะ มาดิมาป้อนดิ นี่ครับรอเขารอยายให้ยายไปข้างหลังนู้นครับ จะได้เคลียร์ความสะอาดให้ยายนะครับ ผมมาพอดียายเดินกลับมาอีก ยายไปข้างหลังก่อนไปเดี๋ยวค่อยกลับมากิน มันไม่ไปแล้ว ยายไปข้างหลังก่อน เดี๋ยวค่อยมากิน ไปเขาจะทำความสะอาดให้ เดี๋ยวล่อไปครับล่อ <laughs> ได้เดินตามแล้วไปถอยไปก่อน เดี๋ยวค่อยกินเนาะ เอาให้หน่อยเอาใจอ่อนอีก เอาขวักหนึ่งนะ เอาหาไม่เจออีกเอาเอาเอา สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว เอาพื้นหูหน่อย อืมทำทุกอย่าง ที่จะกิน พอยัง ถอยไปก่อนแล้วเขาได้ทำความสะอาดเลย ยายจ๋า อยากจะกินนะครับ ยายไม่ไปอะครับ ยายอยากจะกินนะครับ ถ้ายายไม่ไปเราก็ทำความสะอาดไม่ได้นะครับ เอาพอนะ เรียกยายไปทางนู้นครับ ให้ยายมองตาม อ่ะ นี่เร็ว มา มาเลยยาย กินหญ้านี่เร็ว มามามาเดี๋ยวค่อยกิน ยายเดินตามผมมาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว ไปแอบอีก มานี่ดิดมกลิ่นครับยายดมกลิ่น อืมศพศพ แอบแอบโอ้ยายอยู่ไหนเนาะ โอ้ โอ้แอบแอบโอ้ยายอยู่ไหนเนาะหายายไม่เจอเลย ดมกลิ่นดมกลิ่นโอ้ยดมกลิ่นใหญ่เลยครับ ยายอยากจะกินนะครับ ยายอยู่ไหนเนาะ โอ้แอบโอ้ยแอบมิดเลยโอ้มองไม่เห็นยายเลย สงสารครับสงสารครับยายอยากจะกินนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินกลับ ยายก็จะกลับตาม ไปข้างหลังก่อนไป ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ยายไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดแล้วครับเดี๋ยวไปช่วยเจ้าหน้าที่สักหน่อยครับ เล่นน้ำยายเล่นน้ำ บางคนถามมาครับว่ามีแหล่งน้ำให้ยายไหมครับนี่ครับแหล่งน้ำยาย สระหนึ่งลูกนะครับ เคลียร์ความสะอาดครับ นายมันถามอะไรกันวะ เราได้เคลียร์ความสะอาดครับ ส่วนยายก็ยืนดูอยู่ฝั่งโน้นครับ อ๋อเตะท่าเลยครับ อย่าจ้องอย่าจ้อง อ๋อไปห้าง เก๊กท่าอีกนะคุณยายจ๋า ยายเตะท่า ได้ นี่ครับที่ลง ที่ลงก็มีครับ ยาย ใจเอ๋ ใครที่เข้ามาดูครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นี่เราปล่อยให้ยาย น่าจะต้องง่วงนอนแล้วนะครับยายอ่ะ เพราะว่าตอนนี้สายแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ